พี่น้องค้อนสวรรค์มีลูกมีหลานอยากเป็นหมอลองหมอลำก็เอาไปเด้อแม่ครับผมเอาไปอยู่กับแม่นจักรพันธ์ไปสู่น้ำกัน เอามาอีหลามามามาน้องเค้กนะครับน้องเค้กกับน้องคิมหันมือนี่สิร้องเพลงให้พี่น้องฟังในระหว่างที่ พระเอกของเราได้ลงไปร่วมทำบุญนะครับ พี่น้องค้อนสวรรค์ครับแม่นจักรพันธ์อยากทำเขาเอิ้นหยังสถิติบอกคือจังบ่อลำใหญ่ๆเพิ่นเฮ็ดแหม่พ่อได้เอาอับลง
ครับ
พี่น้องจับโทรศัพท์ขึ้นมาให้แม่นจักรพันธ์นะครับแล้วก็เปิดไฟหน้าจอขึ้นแล้วก็ส่องเข้ามาทางนี้แล้วทีมงานจะจับภาพสวยๆลงเพจมืออื่นว่าหมอลำขวัญใจแฟนแม่นจักรพันธ์ในเหตุสถิติเขาเอิ้นอีหยัง
ทะเลดาว
ทะเลดาวบ่ทะเลดาวเอาพร้อมกันแล้วไปเลยครับพี่น้องกับน้องเคกับผลงานเพลงตั๋วแฟนว่าจังได
สารต่อห้อยกอดผู้หยอด
ขอโทรศัพท์หน่อยครับขอโทรศัพท์หน่อยครับ
มีคนละดวงครับพี่น้อง
ขอคนโทรศัพท์ครับ เปิดแฟลชด้วยแม่หรือเปิดแฟลชให้แน่ ถือว่าเป็นเทือแรกครั้งแรกของขวัญใจแฟนเพลงทะเลดาวนะพี่น้องเนาะปรากฏการณ์ครั้งแรกกับขวัญใจแฟน
มา นั่งเฝ้า เจ็บใจเงาเงาแอบหัก คบไป คักคัก น้องจึงรู้จักความจริง ลอยมาที่ปี ทั้งที่มีแฟนแอบแอบอิงเอาของเลี้ยงของนิ่งมาเก่งมากอบโลกกัน ซื้อของมาให้ ข้อความหวานหวานส่งมา เลิกงานแวะมา ได้อย่างก็มา แบ่งปัน อายมีแฟนแล้วยังหาเรื่องแซวมาเอวใจ มาอยู่กับน้องนานนานบ่สงสารแฟนอายหรือไอ พร้อมกันค่ะ ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนยังบ้านสกายเอางานบังหน้าแม่นมา หรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย ก็ยานน้องอายนะเด้อหยุดนอกใจเธอ หยิบใจอย่าเพ้อไป โต กับน้องให้พอ ขอบใจว่าแค่ ขาย บ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้ก็เป็นเพียงเธอ อายเฝ้ากับบ้านซาเด้อ เดี๋ยวคนทางบ้าน
มือสูงสูงยกมือสูงสูง ขอเสียงคนสิรวยไปนานได้แล้ว ขอบพระคุณหลายๆเด้อความหมักความแพงไอ้กับลูกหลานหมอลำขวัญใจแฟนขอบคุณทีมงานไลฟ์สดอินดี้สมายด้วยนะครับ ช่วยกันแล้ว
ตัวแฟนว่าจังได้ ถึงลอยมาได้ทุกวันในยามเธอนั่งข้างกัน อายบอกคนทางบ้านเธอจะ เอาแฟนบังหน้าเป็นบ่ หรือเอาอย่างน้องใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย ก็ยานน้องอายเด้อ
ยกสูงสูง
หยุดนอกใจเด้อจิตใจอย่าเพ้อไป ต่อ กับน้องในพอ ขอบใจว่าแค่เคยกา บ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้กับคนอย่าเพ้อ อายเฝ้ากับบ้านซาเด้อ เดี๋ยวคนทางบ้าน ห่วง
ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณพ่อหมักพ่อแพงเด้อ ขอบคุณพี่น้องชัยภูมิ พี่น้องแกงข้อมาหลายเท่าเนาะ